ทูบผู้หญิงช่องนึงเจ๊หยาดเขาไปบ้านกวนบุญ แล้วทีนี้ไอ้สองช่องเนี่ย YouTube พวกนี้เขาไม่ให้เข้าพวก ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร ก็ติ้งต่างไปที่วัดบ้านกวนบุญ
ที่กับช่องนาทีนะคะบุกวัดค่ะ
ไม่อนุญาตให้ถ่ายผมลงโซเชียลนะครับ
ค่ะ ส่วนตัวเขาลงนะคะค่ะ
ยังบริมีอย่างอันนี้เลย
คลิปมีคลิปอันแรกหนูอัดไว้อยู่ค่ะพระอาจารย์ค่ะนี่ค่ะตอนนี้นะคะโดนบุกช่วยโทรหารองแสงด้วยค่ะบอก
เอาแล้ว
ไม่อนุญาตให้ถ่ายลงโซเชียลนะครับ ไม่อนุญาตครับผม
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแต่
ไม่อนุญาตมันผิดพรบคอมครับ
ฉันมีเงินจ่ายพรบคอมแต่ฉันจะดำเนินคดีบุกรุกนะคะ ตำรวจค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยหยาดเพชรด้วยค่ะตอนนี้ไลฟ์สดค่ะ
เพื่อที่จะไปหาเรื่องหยาดเพชร ผมเข้าใจอย่างนี้นะ คนอื่นจะเข้าใจอย่างอื่นผมไม่ทราบแต่ข้อมูลที่ผมได้มามันเป็นแบบนี้
ตำรวจด่วนเลยนะคะแจ้งรองแสง
ด่วนครับด่วนครับมาปราบเขาด่วนครับโวยวายคนเดียวครับ
ตำรวจค่ะโรงพักเต่างอยหยาดเพชรขอกำลังช่วยหยาดเพชรเต่างอยบนวัดบ้านกวนบุญด่วนค่ะ
ด่วนครับด่วนเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ
ช่วยด้วยค่ะ
เจ้าวาดปวดหัวแล้วครับ
ช่วยด้วยค่ะสองคนที่บุกจะมาทำร้ายหยาดเพชรค่ะ
ใครทำร้ายมึงอีบันไลใครทำร้ายมึง
ช่วยด้วย
แล้วที่สำคัญเนี่ย เอาจริงๆนะ คนหนึ่งก็สตาร์บัคเอะอะหาอะไรก็สูบบุหรี่ด่าโน่นด่าผู้หญิงนะ ด่าผู้หญิงเสียหายหายผมบอกตรงๆนะอันนี้มันก็เกินไป แล้วที่สอง ส่วนผู้หญิงนี่ผมบอกเขาหายใจทางเหงือก นี่ก็เถียงชอดๆแบบหายใจทางเหงือกนะครับพี่น้องเอ๋ยนี่เขาเรียกว่าคู่ซี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคู่จิ้นกันแล้วครับพี่น้องเอ๋ย คนหนึ่งก็ด่าแหกปากอีกคนหนึ่งก็พูดแบบว่าไม่หายอกหายใจกันเลย ผมดูแล้วผมก็ขำที่หมายเลยอีกคนหนึ่งก็แบบกูก็พูดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวโทรหา119แล้วกันอีกคนหนึ่งนี่ก็แบบพูดไม่หยุดจริงๆ
กูไปทำอะไรมึงวะฮะ ฮะ กูมาบูชามันกูทำอะไรมึงมึงไหวไหมเนี่ยประสาทแดกเปล่า สร้างในฟาร์มโอ้โหคอนเทนต์นี่อะไรของมึงเนี่ยฮะ กูมาเช่าบูชา เป็นคนเนี่ยมันไร มาถ่ายกูแล้วแจ้งฟาร์มเลยพรบคอมไอ้สัตว์วัดใครก็ขึ้นได้มึงเป็นใครสั่งห้ามมึงขึ้นวัดมึงเป็นใครวะ
แล้วที่สำคัญ สิ่งที่ฮาไปกว่านั้นเนี่ย ผมบอกตรงๆเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ในวัดนี่ ผมสงสาร น้าแต่บอกตรงๆสงสารพระวะ
ไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้พระท่านเครียดมากเลยอุตส่าห์หนีจากกุฏิเก่าขึ้นมากุฏิใหม่นะคะ
สิ่งที่น้าแต่ ไม่ได้สงสารสองคนนั่นเลยผมสงสารพระ เพราะอะไรรู้ไหมก็พระนี่ไม่รู้เรื่อง
อาจารย์คะหนูกราบนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นไปบุกกุฏิก่อนค่ะ
จะคุยกันเนอะจะคุยกัน
ไม่คุยอาจารย์นี่แหละต้องไปแล้ว
พระอาจารย์คะ
อาจารย์ต้องไปแล้ว
ตำรวจพิมพ์มาบอกว่านิมนต์พระอาจารย์ขึ้นไปบุกกุฏิก่อนค่ะ
จะพูดอะไรอ้างจะพูดแล้ว
เดี๋ยวตำรวจกำลังเดินทางมาค่ะพระอาจารย์
อ้าง
เราไปคุยกัน
โอเค
อย่าอยู่นี่นะจะอยู่
โอเค
เอาที่บอกไปเลย จะคุยกัน
ก็ เราสู้นะครับ อาจารย์ผมไม่ได้มาคุยอาจารย์เลยนะผมบูชานะอาจารย์นะเดี๋ยวผมก็จะรอผมรอตำรวจที่อาจารย์ รอที่วัดนะ
พระนี่ไม่รู้เรื่องว่าเขาทำคอนเทนต์อะไรกัน พระไม่มีช่อง YouTube พระไม่รู้เรื่อง พระจะเป็นลมตายห่าอยู่แล้วนะสงสารพระว่ะ แล้วที่สำคัญครับพี่น้องเอ๋ย ที่สำคัญเขาไปแจ้งความที่อำเภอเต่างอยที่สภ.เนี่ยอำเภอเต่างอยเนี่ย ตรงๆว่า นี่ตำรวจเขาต้องไปกินยาพาราหลายเม็ดกันแล้วครับพี่น้องเอ๋ย บางคนนี่วิ่งเจ้นเข้าห้องน้ำอีกบางคนก็บอกปวดหัว เพราะอะไร นี่เจ๊หยาดเขาไปบ่อยแบบว่าไปนอนเฝ้าที่สภ.แทบจะเป็นพานโลงอยู่แล้ว แทบจะเป็นคนแทบจะเข้าเวรอยู่แล้ว นี่ไปนอนเฝ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะไม่ทำงาน